มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือกรณีของสสพรรคประชาชนนะคะ คือวันนี้เขาทำหนังสือ นะคะ ทำหนังสือขอโทษ เนวิน นะคือการอภิปรายเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า พรรคส้มเนี่ยเวลาเขาอภิปรายเขาจะดุเด็ดเผ็ดมันมากนะคะเหมือนแบบว่าองค์ลงอะค่ะนะคะแม่งเหมือนผีเข้า นะจะอภิปรายดุเด็ดเผ็ดมันนะคะหูเหลือกตาเหลือกเลย นะจนกระทั่งคนเนี่ยดูแล้วแบบโอ้โหเกิดอารมณ์ร่วมนะคะรู้สึกว่าโอ้โห นะ เขาเรียกอะไรนะคะ ดูแล้วมันเนี่ยดูแล้วได้อารมณ์นู่นนี่นั่นนะยกตัวอย่างอย่างเช่นวิโรจน์คนหนึ่งล่ะนะที่พูดเนี่ย ดิฉันบอกว่า หน้าดำคล้ำเครียดเลยเวลาที่อภิปรายนะคะจนกระทั่ง มันเกิดเขาเรียกอะไรนะมันเกิดความสนุกอะนะคนดูก็สนุกแต่พอจริงๆแล้วเนี่ย ทุกเรื่องที่มาอภิปรายล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ตีหัวเข้าบ้านทั้งนั้นเลย ก็คือไม่ได้ไปตามเลยว่าสิ่งที่ตัวเองเอาขึ้นมาแฉหรืออภิปรายนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะจะไปจบลงที่ตรงไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสติ๊กเกอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวยเรื่องอะไรต่ออะไรนะคะดูคือพูดง่ายๆว่าที่เขาจะจับเป็นมั่นเป็นเหมาะจริงๆก็คือเรื่องชั้น14ของดร.ทักษิณนั่นแหละนะคะที่หูเอาเป็นเอาตายจนได้จนกระทั่งวันนี้นะคะท่านไปติดอยู่ในคุกแล้วนะคะก็ยังไม่เลิกที่จะพูดถึงกรณีที่จะมีการขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ดิฉันบอกว่าการอภิปรายเนี่ยนะคะ กฎหมายเนี่ยเขาก็จะให้สิทธิ์ นะในการคือกฎหมายเนี่ยก็คือจะต้องให้ความยุติธรรมทั้ง คนพูดแล้วก็คนที่ถูกกล่าวถึงนั่นแหละ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการเป็นสสมันจะมีเอกสิทธิ์คุ้มครองเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เห็นนะคะว่าเขาจะดำเนินคดีกันณตอนนั้นก็คือต้องให้สมัยประชุมสภาเนี่ยผ่านไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสสพวกเนี้ยหลายๆคนก็เลยมีเวลาที่จะไปเกลี่ยจะไปขอโทษจะไปเอากระชงกระเช้าอะไรไปแล้วเนื่องจากว่าเป็นนักการเมืองด้วยกันบางทีเนี่ยนะคะก็อารมณ์อร่วยก็โอเคนะคะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรืออะไรกันก็ว่ากันไปแล้วก็ยอมความกันไปขอโทษขอโพยกันไป นะคะ เรื่องนี้ก็คือนะคะการเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ย มาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายค่ะมันทำไม่ได้คุณ แล้ววันนี้สสคนนี้ของพรรคประชาชนคนนี้นะคะหรือพรรคส้มคนนี้ การเขียนจดหมายไปขอโทษเนวินเท่ากับว่าคุณยอมรับสารภาพว่าคุณเนี่ยนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเอาข้อมูลอันเป็นเท็จไปอภิปรายในสภา รัฐสภาไม่ใช่ที่ที่พวกคุณเนี่ยนะจะไปปากแจ๋วอยากพูดอะไรก็ได้ รัฐสภาวันนี้นะคะดิฉันบอกว่า ถ้าคุณจะไปพูดอะไรโดยที่มันไม่มีข้อเท็จจริงนะคะ มันยังไม่เท่ากับว่าคุณไปพูดแล้วคุณก็มาขอโทษเขาเพราะกลัวเขาจะฟ้องหรือเขาอาจจะฟ้องคุณแล้วก็ได้ ตัวอย่างนะคะก็มีเช่นกรณีของสสจิรัตน์สสหนีทหารหรือสสรักแกงนั่นแหละ ตอนนั้นถูกตัดสินจำคุก1 ปีนะฮะหลังอภิปรายหมิ่นประมาทพลอากาศเอกธเรศในสภา นะหรือกรณีล่าสุดก็คือเนี่ยคุณจุลพงษ์เนี่ยเขายอมรับผิดว่าตัวเองอภิปรายเรื่องเขากระโดงด้วยข้อมูลเป็นเท็จ ต้องขอโทษตระกูลชิดชอบจนเป็นข่าว คำถามก็คือเรื่องนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียวหรือเปล่า ดิฉันกำลังจะมองว่าพวกคุณไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรต่อสาธารณชนเลยเหรอคะ เนวินหรือเขากระโดงจะถูกจะผิดเรื่องเนี่ยนะคะคนก็เห็นอยู่แล้วว่ามันอยู่ในศาลมันอยู่ในขั้นตอน มันเป็นคดีแล้ว นะคะมันไม่ใช่เรื่องที่กล่าวหากันเพราะฉะนั้นที่อนุทินบอกว่าเรื่องของหัวสวเนี่ยตัวเองไม่ได้เป็นผู้ต้องหาตัวเองเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาซึ่ง การที่ถูกกล่าวหามันก็หมายความว่าคุณเป็นผู้ต้องหาแล้ว นะคะแล้วเมื่อคุณถูกกล่าวหาเขาก็จะมีหมายไปบอกคุณว่านะคุณเนี่ยกำลังจะถูกตรงนู้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเชิญคุณไปให้ปากคำหรืออะไรต่ออะไร นั่นคือดิฉันบอกว่าเอาไม่ต้องเป็นผู้ต้องหาก็ได้คุณเป็นผู้ต้องสงสัยก็ได้เอาแต่ว่าคุณไม่ได้ไม่ผิด คือจะแถไปไหนคะ นี่เป็นถึงรัฐมนตรีมากี่ครั้งแล้วแล้วนั่งอยู่มหาดไทยก็ต้องรู้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเมื่อมีการนำเข้าข้อมูลมันเป็นเท็จคุณจะมาบอกว่าเฮ้ย รู้สึกผิดแล้วก็ไปขอโทษกับเนวิน แล้วก็คือจะจบเหรอคะดิฉันบอกว่าในฐานะที่เป็นประชาชนดิฉันบอกว่า ไม่จบแล้วค่ะ เรื่องนี้คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ข้อมูลอันเป็นเท็จมันควรที่จะถูกปล่อยไปในสภารัฐสภาเป็นที่ที่ นะคะเป็นที่ที่คนที่เขามีเกียรติเขาเข้าไปอยู่กันทั้งนั้นเต็มไปด้วยคนที่มีความรู้ความสามารถและไม่ได้เข้าไปอยู่ฟรีๆนะคะมีค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนแล้ววันนี้คุณจะป๊อตเห็นเขาเป็นรัฐบาลนะเห็นเขามีส่วนกับรัฐบาลชุดนี้แล้วตัวคุณเองวันนี้นะคะก็เป็นพรรคเดียวที่ส่งให้เขาขึ้นเป็นรัฐบาลถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นข้อมูลมันเป็นเท็จคุณจะมาแค่ขอโทษไม่ได้ที่สำคัญเลยก็คือดิฉันบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เสียหายแล้วถ้าไม่มีการจัดการ เราจะไปมั่นใจได้ยังไงว่าไอ้ที่พูดกันเปล่าเปล่าเปล่าอยู่ในสภานั้นเนี่ยนะคะมีใครมารับรองบ้างว่ามันเป็นข้อมูลที่ ถูกต้อง เห็นไหมคะ ในสภาคุณยังเป็นกันอย่างนี้เลย แล้วก็ไอ้กรณีที่บอกว่า เพื่อไทยเลือดไหลไม่หยุดเนี่ยนะดิฉันบอกว่าเป็นปกติค่ะไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยละค่ะนะคะ ทุกพรรคอ่ะมันก็มีการไหลออกไหลเข้าอะไร ปกติธรรมดา แล้วพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถที่จะไปสนับสนุนใครได้ทั้งหมด คนที่จะมาทำงานการเมืองต้องไม่ลืมนะคะว่าคุณต้องมีอุดมการณ์ อันดับแรกเลยที่คุณจะมาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยคุณต้องมีอุดมการณ์คุณต้องมีจิตใจที่เสียสละที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเพราะฉะนั้นคำพูดที่บอกว่าพรรคไม่สนับสนุนไม่นั่นไม่นี่เนี่ยฟังไม่ขึ้นค่ะ นะเพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็สนับสนุนคุณนะในเขาเรียกอะไรนะในส่วนที่เขาสนับสนุนได้เท่านั้นแต่จะให้สนับสนุนยังไงคะ ต้องขนาดไหนฮะถึงจะพอใจแล้วจะอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นไปเนี่ยไปได้ค่ะ มันเป็นสิทธิของคนคนนั้นอยู่แล้ว นะคะที่จะลาออกแล้วก็ไปอยู่กับพรรคใดหรือไปหาที่เกาะหรือไปหาที่อยู่ใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองวันนี้นะคะหลายๆคนก็มาจากพรรคนู้นพรรคนี้แล้วก็มารวมกันแล้วก็อยู่กันมา เพราะฉะนั้นวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาจะไปอยู่ที่อื่นเนี่ยก็ไปได้ แต่ดิฉันไม่เข้าใจว่าเมื่อจะไปแล้วเนี่ยทำไมจะต้องมาให้ร้ายนะคะคือพอไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ว่าร้ายกันต่างๆนานานะเช่นอย่างวันนี้นะคะก็มีสกนะคะกลุ่มสกกทม ที่บอกว่าพรรคไม่สนับสนุนนู่นนี่นั่น จะบอกว่าถ้าพรรคไม่สนับสนุนคุณไม่มาถึงจุดๆนี้แล้วค่ะเพราะว่าการที่จะเข้ามามันจะต้องใส่เสื้อพรรคก่อน นะหรือการที่เข้ามาเป็นสส อย่างคนที่ลาออกไป แล้วไปสังกัด คือก็ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องมาแก้เก้อละค่ะว่าอยู่ที่พรรคไม่เห็นหัวไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นคืออยากจะไปก็ไป นะคะดิฉันบอกว่าการจะเห็นหัวคนไปหมดทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณเข้ามาทำงานการเมืองคุณพูดแบบนี้แปลว่าคุณเนี่ยนะคะต้องการแต่ผลประโยชน์ ถูกไหมคะคือถ้าคุณมีอุดมการณ์ในการที่จะมาทำงานการเมืองช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมันจำเป็นด้วยเหรอคะจะต้องมีตำแหน่งแห่งที่อ่ะ การเป็นสมาชิกพรรคการเมืองสามารถที่จะทำอะไรช่วยเหลือประชาชนได้อยู่แล้วนั่นคือคุณเนี่ยนะคุณก็ เป็นนักการเมืองเป็นอะไรอยู่แล้วซึ่งถ้าคุณทำบ่อยๆทำเรื่อยๆชาวบ้านเขาเห็นหน้า หรือทำให้ชาวบ้านเขารู้สึกว่าโอ้โหคุณนี่แบบนะเข้าถึงชาวบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ผลที่ได้ก็คือตัวคุณเวลาคุณลง พรรคส่งลงเนี่ยคุณก็ได้รับเลือก แล้วเมื่อคุณได้รับเลือกคุณก็ได้ผลประโยชน์เป็นเงินเดือนเป็นค่าตอบแทนนะคะได้เครื่องราชได้สิทธิประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดทำนองแบบพรรคไม่สนับสนุนพรรคไม่เห็นหัวหรือพรรคไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นคือพรรคตอบสนองคุณไม่ได้ว่างั้นเถอะเอาตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่ฉันบอกว่าไม่ได้ตื่นเต้นตกใจแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเมื่อคนเหล่านี้ออกไปพรรคก็ไม่ได้ล่มสลายอะไรพรรคนี้เป็นพรรคใหญ่ดีเสียอีกค่ะดิฉันบอกว่าบางทีเนี่ยนะคะมันก็ต้องใช้สถานการณ์เพื่อคัดกรองคนคนไหนที่อยู่กับเราไม่ได้ก็ต้องไปส่วนคนที่ยังอยู่นะคะดิฉันบอกว่าคุณยึดมั่นเอาไว้เถอะประชาชนเขาจะจำคุณได้ตลอดนะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ วันนี้นะคะดิฉันบอกว่าข่าวมันมีหลายๆข่าวมากนะคะขอพูดถึงเรื่องนี้นิดนึง กรณีของ30 บาทรักษาทุกโรค ดิฉันไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมอนุทินกล้า อนุทินวันนี้คือนายกรัฐมนตรีนะคะ กล้าที่จะพูดว่า30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยเป็นผลงานของตัวเองนะไม่ใช่ของหมอชลน่าน เพราะตัวเองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งดิฉันบอกว่าที่ผ่านมาพอเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คือหมอชลน่าน นะคะ ก็คือหมอชลน่านเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเอามาพูดได้ยังไง นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะไม่ได้ทักทายแต่ว่าเห็นนะคะทุกคนเลย แล้วก็ยังพูดเรื่องของการฟอกไตอีกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ นะคะกรณีที่ดิฉันกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือเขาพูดว่าเขา30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยรักษาทุกที่เนี่ยนะเป็นผลงานของเขา แต่จริงๆ